ชาวบ้านในหลายจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มก่อไฟเพื่อคลายความหนาวเย็นทั้งในช่วงเช้าและกลางคืนแล้วนะครับขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกาศครับว่าอุณหภูมินั้นจะลดลงอีก 2-4 องศาจากอิทธิพลของความกดอากาศสูงจากประเทศจีนครับ ชาวบ้านท่าโพตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬริมฝั่งแม่น้ำโขงก่อไฟผิงเพื่อคลายความหนาวเย็นทั้งในช่วงเช้าและเย็นเนื่องจากอุณหภูมิลดลงต่อเนื่องประกอบกับมีลมพัดแรงตลอดทั้งวัน ล่าสุดเช้าวันนี้ที่ตำบลบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬริมฝั่งแม่น้ำโขงอุณหภูมิอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียส ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1สั่งให้ทุกโรงเรียนในสังกัดสำรวจนักเรียนที่ประสบปัญหาขาดแคลนเครื่องกันหนาวเพื่อให้ความช่วยเหลือพบว่ามีนักเรียนที่มีฐานะยากจนขาดแคลนเครื่องกันหนาวกว่า 20,000 คนในพื้นที่ 4 อำเภอคืออำเภอเมืองลำปลายมาศบ้านด่านและชำนิเบื้องต้นได้ทำหนังสือขอรับเงินสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานไปช่วยเหลือครับ ส่วนอากาศที่เปลี่ยนแปลงในจังหวัดศรีสะเกษครับส่งผลให้มีผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเฉลี่ยกว่า 500 คนต่อวันโดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กทำให้โรงพยาบาลศรีสะเกษสำรองยารักษาโรคทางเดินหายใจไว้รักษาผู้ป่วยในช่วงฤดูหนาวเพิ่มมากขึ้น ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกาศว่าความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่ได้แผ่ปกคลุมประเทศจีนตอนใต้นะครับและคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนวันพรุ่งนี้ซึ่งก็จะทำให้อุณหภูมิลดลง 2-4 องศาครับ